สวัสดีครับมาต่อกับแมตช์ไทยลีก 2019 แมตช์วันที่ 30 มีนาคมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นอีสานครับโคราชนครราชสีมามาสด้าเอฟซีพบกันมาเยือนของทรูแบงค็อกยูไนเต็ด แล้วก็มาเช็คสถานการณ์ของทั้งสองทีมครับเริ่มจากทรูแบงค็อกครับนัดที่แล้วเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็แพ้ไปครับ1-0 แข่ง 4 นัดมี 7 คะแนนอยู่อันดับที่ 6 ของตารางส่วนเจ้าถิ่นนครราชสีมาเขาก็เปิดบ้านเช่นกันครับแล้วก็เสมอกับตราด FC ไปครับ 0-0 แข่ง 4 นัดมี 7 คะแนนอยู่อันดับที่ 5 ของตารางแล้วเราก็มาต่อรายชื่อกันเลยครับ11ตัวจริงวันนี้นครราชสีมามาในระบบ 4-4-2 เริ่มจากผู้รักษาประตูครับแซมมอนปอแคนนิงแฮมกองหลังเดชาสร้างดีเฉลิมพงษ์เกิดแก้วอีวานเจเอกนัทคงเกตกองกลางอามาดูอัตตาล่าเมธีทวีกุลการณัฐพงษ์สายลิยายาย่าคูน่านาคู่เลอันโดอาซัมเซาและชิดชนกชัยเสนสุรินทร์และต่อกันด้วยรายชื่อ11ตัวจริงของทีมทรูแบงคอกครับวันนี้มาในระบบ 3-5-2 เริ่มจากผู้รักษาประตูครับไมเคิลฟาเคสกาดกองหลังเอเวอร์ตันมานูเอลทอมเบียพุทธินันท์วรรณศรีกองกลางพิรพัฒน์โนชัยยาทศวรรษลิมมนเสถียรวิสรุตอิมูระทิสตองโดปกเก้าวันนันและนาคู่เช่นกันครับไม้ฮาเวน่าและธีรเทพวิโนไทย ผู้สินเป่าเริ่มเกมแล้วครับที่นครราชสีมา เจ้าถิ่นเคลียร์ก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาคือหลังครับ มาอีวันแจ เปลี่ยนมาทางขวาครับเอกนัท โอ้ยขึ้นเกมทางขวาครับมาแล้วครับยายาคุณนะครับสปีดตีพิรวัตรโนชัยยาเอาเจอริมเส้นล็อกครับส่งสั้นอาสับเสาคืนเอกนัท ตอนนี้ค่อยๆต่อบอลครับทางนครราชสีมาโอ้โหแปรพาแล้วโถยทศวรรษเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ เจ้าถิ่นก็ไว้วางใจไม่ได้มาทุ่มต่อครับทางโคราช ทุ่มมาอาซัมเสาพระอกโอ้โหหนีมานูเอลทอม ส่งสั้นยาย่าโอ้โห แล้วก็เตะที่อีกทีครับเป็นเอเวอร์ตัน กินแดนเรื่อยๆครับทางโคราช เอกนัททุ่มไกลครับมาให้อาซัมเซาพระอกขึ้นยาย่าส่งมาอัตลาโอ้โหยิงไม่ได้มาทอชิชนกชิไปอาซัมเซาโอ้โห ยิงไม่ได้ครับเตะทิ้งมาก่อนมานูเอล ยังต่อเรื่อยๆครับทางโคราชครับออกตลา หาช่องให้ชิงตามช่องอาซัมเซาต่อเมทีโอ้โหไม่ล้ำหน้ายังชิงกันได้เอกนัท ตอนนี้เล่น ทางที่แคบครับเอกนัทต่อเมทีโอ้โหไม่ผ่าน แผงหลังของแบงคอกมาแล้วครับตอนนี้ได้สวนกับทางทูแบงคอกครับเอ วาน่าครับไปแล้วโอ้โหแล้วเลี้ยงไม่ผ่าน แผงกลางของทางโคราชครับบุกต่อครับทางนครราชสีมามาแล้วยาย่าโอ้โหแปรเอาได้ต่อครับมาที่บุกทางขวาครับเอกนัทมายาย่าชิงเอกนัท ต่อยาย่ามาอาซัมเซาครับโอ้โหสปีเจอเอวาตัน เลี้ยงไม่ได้เอาส่งมาโอ้โหไม่ถึงชิดชนกครับ แต่ช่วงต้นครึ่งแรกทางทูแบงคอกยังเซตเกมไม่ได้ครับโดนบี้อย่างเดียวเลยทางโคราชบี้หนักมาต่อครับ ณัฐพงษ์ชิปเปิดมาโอ้อาซัมเซาไม่ถึงครับยังต่อได้ยาย่าคืนณัฐพงษ์ครับเข้ากลางเมธี เปิดซ้ายครับให้ออตตลาโอ้โหพระอกโอ้หนีมาได้ไม่เกือบไปเดชาต่อโอ้โหตัวละโอ้ย เปิดกึ่งยิงผ่านครับแม่ไม่ถึงครับต้องเตะออกมาโอ้ยังขึงต่อครับทางโคราชหนักหน่วงมากตอนนี้15 นาทีขึงหนักค้างขึงต่อเนื่อง เดชาต่อครับทางซ้าย สปีดมาที่ซังโดบังไม่ทันแล้วผู้ที่นั่นโอ้โหแล้วช่วย ชิชนกได้ยิงครับแหมฉลับพุทธมันศรีเข้ามือฟาเกสกาแล้วเล่นเร็วครับมาให้ธีรเทพมงเอาแหมมงไม่ถึงไม้ฮาเวน่าครับ ทางอ่าวโคราชเราสวยแล้วครับตอนนี้มาทูแบงคอกได้บอลครับที่ซังโดทางขวาครับเลี้ยงมาอ้าวไม่ส่งอพึงส่งมาให้ธีรเทพวิโดไทยโอ้โห เกือบได้ยิงครับเข้ามือแซมมอนปอดคันนิงแฮมก่อนครับ เจ้าถิ่นบุกน่ากลัวครับแต่พอทูแบงคอกสวนกลับก็น่ากลัวยิ่งกว่า มาต่อครับเอาเริ่มเซตเกมได้แล้วครับทางทูแบงคอกครับทศวรรษมาไม่ครับไม่น่าธีรเทพ วิศรุตครับโอ้โหหมุนตัวสวยงามมาชิซโดโอ้โหกระชากหนีไม่ผ่านเดชาสร้างดีครับเอาโอ้โหแล้ว อดีตที่ซโดตัดเกมก่อนครับ ไปทำฟาวเดชาสร้างดี ตัวใช้ดีครับเดชาแตะบอลได้ก่อนครับแล้วที่ซังโดต้องตัดสินใจ ตัดเกมก่อนครับ แล้วมาผ่านมาเกมผ่านมา22 นาทีครับ ทางเจ้าถิ่นได้โอกาสมากกว่ามาต่ออาซับเศร้าโอ้โหมงไม่ได้ บอลอยากจะมาเอาแห่ทำไมหน้าส่งบ้านครับเจ้าถิ่นได้บอลต่อโอ้โหที่ซังโดตัดได้ แม่เจ้าถิ่นก็ยังได้บอลอยู่ ชิชโนครับส่งมาอาซับเศร้าโอ้โหส่งต่อให้ชิชโนครับโอ้โหสปีดตัวเบียดไม่ล้มแล้วมาต่อยิงโอ้โหจบเลย ประตูแรกมาแล้วครับโอ้โหจากการบุกอย่างขมีขมันขมักเขม้นครับ เป็นทางด้านของชิชนกชัยเสสุรินทร์ครับยิงเข้าไป นะดูท่าดีใจโฮอินวันอีกแล้ว มาดีใจกันแล้วโดนซับเซาครับ ดูครับใช้ดีนะประตูขึ้นนำ 1-0 ของทางโคราชครับ ทำชิ่งครับ เลโดซับเซาครับหลุดมาครับทางพิจารณาสีเบียดต่อแล้วก็ไม่หยุดครับ วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิงผ่านไมเคิลฟาเคสการ์ดเข้าไป มานูเอลทอมมาช้าไปนิดหนึ่งครับ เอาละครับมา เจ้าถิ่นก็ดันดนจนได้ครับ 1-0 มาแล้วตอนนี้ แข่งเทพก็ขอบ้างครับมาพิรพัฒน์ส่งไม้ไว้หน้าตักสดหัวสวยครับไม้ปกเก้านั่นเจอบีบส่งซ้ายทศวรรษต่อ พิรพัฒน์ครับโอ้โหแล้วแทงไม่ล้ำหน้าไม้ฮาเวน่าส่งมาเทียเทพโอ้โหยิงไม่โดนแม่โดนตักออกมาก่อนแล้วเคลียร์ออกมาได้ครับทางโคราชแต่บอลต่อเขาชิดชนกครับ ส่งมาอาสับเสา เบียดโอ้โหส่งได้เมธีคืนยาย่าโอ้โหอาสับเสาโอ้โหทะลุช่องครับไปชิดชนก สปีดแข่งกับพิรวัฒน์โนชัยยาวได้ด้วยครับเลี้ยงวนมาก่อนได้เปิดครับให้อัตตล่าโอ้ย โบงไม่โดนครับแหม ทางทรูแบงคอกเคลียร์มาได้แล้วมาแดนหน้าอย่างรวดเร็วครับที่ธีรเทพครับ ไม่มีใครช่วยไปเองโอ้โหไม่รอดครับ เรามาอีกแล้วครับทางโคราชครับอัศเซาต่อชิชนกโอ้โหหลุดอีกแล้วครับหลุดมานูเอลโอ้จะยิงโอ้โห งวดนี้มานูเอลสกัดไม่ทันครับ ไม่งั้นน่าจะ 2-0 ไปแล้วมาดูมาใช้กันนะครับจากการทำชิ่งของโคราชครับอัศเซาต่อชิชนกครับ เรียกมาโดนเบียดแล้วจังหวะสุดท้ายยิงติดขาของมานูเอลทอมเบียครับลูกออกหลัง โคราชเกือบได้สกอร์เพิ่มครับแต่ยังไม่ได้ต่อแล้วได้เตะมุมแทน เป็นเมธีครับ เมธีเปิดมาเสาแรกโอ้โหไม่ถึงอาสับเสาแล้วมาเก็บได้ครับเดชา เรียงมา ต่อเอกลักษณ์ครับทางขวามาที่ยาย่าตอกส้นชิชนกโอ้โห ไม่ถึงครับตนตัดได้ฟาเคสกาเตะยาวมาไม่ให้หน้าเก็บได้บอลอยู่ที่ปกเก้า เดินสายครับที่ซองโดมาธีรเทพ มาให้หน้าครับต่อขวาวิสรุตครับโอ้โหวิ่งมาเชื่อมบอลเรียกกระชากหนีเดชาไปแล้วโอ้โหเรียกล็อกมาคืนที่ซองโดส่งมาธีรเทพไม่ล้ำหน้าโอ้ยิงติดบล็อกโอ้โหแล้วยิงสิแม่ติดเซฟครับ โอ้โหยิงจังหวะแรกไม่ได้ยิงจังหวะสองติดเซฟแซมวน ยังไม่ได้ลูกตีเสมอครับทางทรูแบงคอกครับตอนนี้โดนสวนกันไปแล้วครับทางโคราชยาย่า ส่งมาอัสซัมเศร้าโอ้โห ตอนตัดได้ครับแล้วฟาเกตการ์ด เปิดเกมยาวต่อมาให้มันหน้าโอ้โหมงแล้วบอลมัน ลอยมากลางอากาศบอลก็กลับที่เจ้าถิ่นครับเดชาตอนนี้บุกทางซ้ายบ้างครับออตตาล่ามาชิชนก เมธีชิงเร็วอัสซัมเศร้าโอ้โหไม่ถึง แล้วก็กลับมาต่อครับแดนกลางของทรูแบงคอกทศวรรษ มาให้มันหน้าธีรเทพปกเก้าโอ้โหจะแทงโอ้โหแทงได้ครับโอ้โหจะกระชากโอ้โห จะหลุดแล้วโอ้โหโดนเสียบจากเฉลิมพงษ์แล้วมาต่อครับทศวรรษแม่แล้วบอลไม่ได้ครับทรูแบงคอกครับ โคราชเก็บได้ส่งคืนแซมมัวแล้วเปิดเกมมาแดนกลาง โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครึ่งแรกไปก่อนครับทางนครราชสีมามาสด้าเอฟซีครับนำทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอยู่ 1-0 ครับจากชิดชนกเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ช่วงนี้ครับนาทีที่ 17 ครับเป็นจังหวะการบุกของทางเจ้าถิ่นครับนครราชสีมาเปิดจากซ้ายครับมาให้ชิชนกครับลูกนี้ยิงฉลับพุทธวรรณศรีเข้ามือฟาเกสกา และตอนนาทีที่ 26 ครับเป็นจังหวะขึ้นนำ 1-0 ครับของทางโคราช จากการยิงของชิชนกครับแล้วส่งโดยเลอาโดอัสซัมเซา แล้วก็มานาทีที่34ครับเป็นจังหวะการบุกของทางนครราชสีมาครับลูกนี้เกือบขึ้นนำ 2-0 ครับแต่ชิชโนกยิงติดบล็อกของทางมานูเอลทอมเบียครับ แล้วก็มานาทีที่39ครับเป็นจังหวะเกือบตีเสมอได้ครับของทางทรูแบงค็อกครับจากการยิงของธีรเทพวิโนไทยครับยิง2จังหวะจังหวะแรกติดบล็อกจังหวะที่2ติดเซฟครับ กลับมาชมเกมข้างหลังกันต่อครับทางทรูแบงค็อกมีการเปลี่ยนตัวคนแรกครับถอดวิสรุตอิมุระพักครับและส่งสรวัตรเดชมิตรลงมาแทนชมเกมกันต่อตอนนี้บอลอยู่ที่ทรูแบงค็อกครับ ลูกเกมจากครึ่งแรกโดนนำอยู่ 1-0 มาโอ้โห สรวัตรมาเชื่อมบอลได้เรื่อยๆแต่โดนตัดไปแล้วส่งคืนหลังครับเซตที่ซามวนเปิดเกมมาครับโคราช ชิสนกโอ้โหเบียดมงกับมานูเอล เสียหลักแล้วทางทรูแบงค็อกได้บอลครับตอนนี้ต่อบอลได้เรื่อยๆสรวัตรมา ธีรเทพต่อปกเก้าขึ้นสรวัตร หมุนตัวส่งโอ้โหไม่ถึงที่ซองโดครับโดนตัดจากออตตาล่าแล้วมาอีกแล้วครับชิชนก ออตตาล่าโอ้โหโดนเบียดยังไปได้โอ้โหส่งยัดไม่ถึงครับ มาชูแบงค็อกได้บอลปกเก้าชิงสั้นสรวัตรเปิดให้ไม่แม่น่าขึ้นทศวรรษมาซ้าย ธีรพัฒน์ครับ ส่งโอ้โหสวยครับให้ไม่เวน่าส่งตัดมาโอ้โห ไม่ถึงธีรเทพครับ เข้ามือซามวนก่อนอันเกมรับบอลทันโอ้โหแล้วเกือบมาจั่วได้เมื่อกี้ เกือบแย่งได้ออกมาต่อแม่ทูแบงค็อกเก็บบอลได้ต่อครับ บอลอยู่ที่ตรงกลางปกเก้าคืนทศวรรษ ชื่อใครกันครับชื่อใครกันมาครับทศวรรษกับสรวัตรมาอ้าวโดนแยกไปแล้ว โคราชได้บอลโอ้โหเกือบโดนเสียบมายาย่าครับ ยาย่าคุณนาเลี้ยงไม่โหเนี่ยส่งโอ้โหไม่ถึงอาซัมเซา ส่งคืนได้ครับทางแบงคอกแล้วเปิดเกมก็โดนแย่งไปครับ ทางนครราชสีมาได้บอลแล้วส่งต่อมาที่ทางซ้ายครับออตตาล่า ส่งมาชิชโนะครับบังบอลคืนเดชา ยังอยู่ทางซ้ายครับโคราชออกตาล่าเลี้ยงมาชิง เดชาต่ออ้าวไม่รู้กันครับแม่ ทางชิชนกไม่เล่นบอลทางทูแบงคอกเก็บได้ครับเซตคืนฟาเคสการ์ด มามานูเอลต่อตรงกลางครับปกเก้า เปิดขวาครับชิซองโดชิงเร็วธีรเทพคืนสรวัตรเปิดขวาให้ชิซองโดอีกครั้งหนึ่งพักอกโอ้โหเลี้ยงไม่ผ่านเดชาสร้างดีครับโอ้โหเคี่ยวไปก่อน แล้วโอ้โหแล้วทางทูแบงคอกมีการเปลี่ยนตัวครับคนที่สองต่อชิซองโดมาครับแล้วส่งจากบ้านพรสายลงมา ดูแล้วเจ้าตัวเหมือนจะเซ็งๆพอสมควร มาทุ่มต่อครับทูแบงคอกบอลมาที่ธีรเทพแล้วครับโอ้โหกลับตัวไม่ยอมกลับตัวมาที่ จักรบอลสายขวาไปไปหัวหน้าโอ้โหพุ่งมง บอลมันไม่เข้าครับ โอ้ยมงสวยมากครับแม่แต่ติดเซฟแซ่มวนอย่างเหลือเชื่อ ดูอีกทีครับ เซฟคืน มาแล้วมาที่เจ้าบอลสายเปิดมาให้ไม้ให้ไว้นะครับโอ้โหกระโดดพุ่งมงครับแต่ติดเซฟแซ่มวนเฉยเลย ลูกตีเสมอยังไม่ได้ครับทางตูแบงคอกครับแต่ได้เตะมุมกันต่อครับเป็นสารวัตรเดชเม็ดครับ ตอนนี้มีเพื่อนมาช่วยเล่น จักรบอลสายเล่นมาเอาเปิดมาครับให้ปกเก้าโคกโอ้ยข้ามคาน เกือบอีกแล้วครับแต่ได้แต่หวาดเสียวครับดูอีกที่สวัสดิ์เปิดมาให้ปกเก้าอันนั้นครับแม่มงข้ามคานออกไป สกอร์ยังไม่ได้ตีเสมอครับ ตอนนี้เข้านาทีที่64แล้วครับเจ้าที่ยังนำอยู่ 1-0 ตั้งแต่จากแซมมวนครับ เปิดมาตรงกลาง อาสับเสามงได้ครับมาเก็บได้ยาย่ามา เอกรัตน์ณัฐพงศ์เอกรัตน์ส่งต่อชิชนกครับ โอ้โหยังชิงได้เรื่อยๆอาสับเสาโอ้โหตอกซ่อนมาชิชนกต่อครับโอ้โหชิงใส่กับอาสับเสาไม่ผ่าเอเวอร์ตันทศวรรษเก็บได้ตอนนี้เคาะด้านหลังครับ มาพิรพัฒน์ เปิดมาไมเฮเวน่าโอ้โห กาปล่อยให้ปกเก้าวิ่งครับแต่โดนตัดไปแล้วโคราชได้บอลครับอาซัมเซาเลี้ยงเรื่อยๆเอาไม่มีใครเข้าบอลครับทางแข้งเทพไม่มีใครเข้าเอาได้ชิปครับมาให้เอาตลาดทางซ้ายครับเอาแตะต่อให้ชิดชนกมาโหส่งมาแม่ไม่ถึงอาซัมเซาโอ้โหเกือบได้ กดประตูที่2ยังไม่มาเหมือนกันครับ บอลกลับที่จูแบงคอกครับมาสวัสดิ์ทศวรรษ พิรพัฒน์ต่อไม่ให้เวน่าคืนปกเก้า พิรพัฒน์ต่อครับ ไม่ คืนโอ้โห พลาดไปพลาดมาครับบอลยังไม่ค่อยต่อกันได้เท่าไหร่ครับทรูแบงค็อกครับตั้งแต่ครึ่งแรกมาที่โคราชได้บอลคืนเอกนัทเอาตัวเสียบโอ้โหไม่ฟาวแล้วมากแม่ เป็นทศวรรษครับไปเสียบอาซับเซาโอ้โหแล้วโดนเหลืองเลยครับ จอเมื่อสักครู่พิรพัฒน์น่าโดนมากกว่าด้วยที่ เป็นทางทศวรรษครับไปเสียบ เลี้ยวโดนอาซับเซาครับลูกนี้โดนบอลแต่ก็โดนเหลืองด้วยครับ ผู้ตัดสินให้เหลืองทางทศวรรษเฉยเลยแล้วมาได้ฟรีคิกด้วยครับแล้วตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวครับทางทรูแบงค็อกครับจะดูเปิดก่อนโอ้โหเอาเซาไม่ได้บอลทางโคราชเก็บได้ แต่เมื่อสักครู่นี้ถอด พรีรัตน์โนชยาพระครับแล้วสองอนุอมรเลิศศักดิ์ลงมาครับทางทรูแบงค็อกมา โคราชได้บอลต่อทางขวาเอกนัท เรียกหนีเจออานนท์บังทางครับ ส่งคืนยาย่า มาเอกนัทโอ้โห วิ่งไปนอกเส้นก็ยังส่งครับยาย่าคุณน่าแต่ทูแบงคอกได้ทุ่มครับ อานนท์พุ่มมาโอ้ให้ปกเก้าโดนตัดไปอีกแล้ว นครราชสีมาได้บอลต่อครับมาอาร์เศร้าขึ้นชิชนก แตะไปขวามาโหแล้วชิปมาได้โอ้ยไอ้วัตันกระโดดหัวทิ้งออกไปเอามาได้ต่อครับโคราชบุกจี้เรื่อยๆทางขวาเอกนัทเปิดมาเอาได้บอลครับอาเศร้าแตะบอลได้เลี้ยงหนีเอาโดนบีบสองแล้วครับโอ้โหยังแม่นึกว่าจะฝืนไปได้เอาโดนเตะทิ้งไปก่อน เอเวอร์ตันเคลียร์ขาดแต่ยังเก็บบอลไม่ได้ครับถูกแบงคอกครับทางแผงกลางแล้วมาเอกนัทต่อชิดชนกครับ แต่มาโอ้โหโดนบี 2-3 แล้วมาได้เอกรัฐคงเกตโอ้มาเบียดโอ้โห หาช่องยิงจนได้ครับแม่ทางนครราชสีมาครับลูกที่2มาแล้วครับ 2-0 ครับเป็นเอกรัฐคงเกตครับลูกที่2ของโคราช เป็นการต่อบอลเรื่อยๆครับแม่ดึงตัวประกบแผงหลังของทางทรูแบงค็อกออกมาครับพื้นที่ว่างก็ จบสกอร์ได้ครับทางนครราชสีมาดูอีกทีครับ ชิงมา ชิชนกครับดึงตัวประกบแผงหลังของทรูแบงค็อก2ผู้เล่นครับมาให้เอกรัฐคงเกตครับ มีพุทธมนศรีบังอยู่คนเดียวครับเลยมีพื้นที่พอครับที่ทำให้ยิงประตูได้ครับ แต่มายิงผ่านฟาเคสกายครับลูกนี้ล่อเป้าไม่น่าจะเหลือ แล้วทาง นครราชสีมาเล่นแท็กติกครับเปลี่ยนตัวครับถอดยาย่าคุณหน้าพักครับแล้วส่ง อัตพงษ์หนูพรมลงมาครับ เปลี่ยนตัวเป็นแท็กติกครับมา 2-0 มาแล้วนาทีที่ 82 ด้วยครับ ทรูแบงค็อก ลูกตี ไข่แตกไอตีเสมอยังไม่ได้ตอนนี้ต้องมาตีไข่แตกครับมาเจอแบบว่าสายธีรเทพต่อจักรพันธ์มาธีรเทพครับแตะมาเจอเฉลิมพงษ์โอ้โหเปิดติดเฉลิมพงษ์ครับ แล้วบอลก็มาแหมบอลมันก็เข้าทางได้เข้าทางดีครับโคราชได้มาอีกแล้วชิชนก เลี้ยงมามีจักรพันธ์มาบัง มีสปีดต่อโอ้โหแล้วเลี้ยงหนีมาได้ครับ เจอมานูเอลต้องเลี้ยงฉี่ออกมาทางซ้ายมีเพื่อนมาช่วยอ่ะไม่รู้กันครับแหม เลี้ยงไปชนออตาล่าบอลมาเข้าทางทรูแบงค็อกครับโอ้โดนตัดมาต่อใครได้บอลครับตอนนี้มา โคราชเอ้าโดนตัดอีกแล้ว สารวัตรครับได้บอลโอ้โหตัวเสียบกิ้งเลยเอ้าไม่ฟาวครับโอ้โห ลูกนี้อุตสินไม่เห็นครับแหมไม่มี VAR ด้วยแล้วมาต่อชิชนกโอ้กองเชียร์ทรูแบงค็อกโอ้โหทั้งสนามเลยครับลูกสักครู่เสียบสารวัตรไม่ฟาวมาออตาลาได้บอลครับ เรียกมาต่อเข้าบอลไม่ทันส่งมาอาสตักโอ้โหจะเกี่ยวตอกซ้อนครับแหมติดบอลเดลทอมเราต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับบอลมาได้มาให้เวน่าตอนนี้หมดเวลาไปแล้วทดสอบที่โปอาอานนท์ครับ ส่งมาติดขาอัตพงศ์อ้าวบอลเบียดมาแม่ยังได้อยู่ครับทาง นครราชสีมาแล้วโอ้โหผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปแล้วครับ ผลสกอร์นครราชสีมามาได้ FC เอาชนะทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไป 2-0 ครับจากชิดชนกและเอกนัทคงเกต